โอ้ยขี่โคตรมันขี่โคตรง่าย นกกระจอกเทศพัชชาตัวใหม่พันสองหกสิบ โอ้ยรถมีน้ำหนักเบาขี่สบายเครื่องนิ่มคลัตช์ง่าย quickshifter ขึ้นลง และคันนี้ปีสองพันสิบแปดมาพร้อมชุดขับครอบคลัตช์ใสท่อเทอร์มิกระเป๋าสองใบ โอ้ยมันไม่ใหญ่เลยไอ้ใหญ่โตอลังการหรือว่าเป็นพวก แบบเถอะทะเหมือนเดิมแล้ววะ ตัวใหม่ๆออกมาแม่งโอ้ย มันชอบฆ่ามันชอบฆ่านะจอสี ทำไมอะไรไม่ไหม้มันชอบฆ่ากันวะเบน
ของใหม่ต้องดีกว่า
กับเมียเมียไม่เมียเก้าว่าเมียอะไรดีกว่ากันวะ ฮะ
เนี่ยเก้าเลยพี่
เมียเก้าเฮ้ยเมียเก้าได้ไงมึงนี่แม่ง ไม่เชื่อหรอก โอ้ ของใหม่ก็ต้องดีกว่าอยู่วะไอ้นี่แหมพูดไปได้หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายีโอ้โหดูเป็นไง ไง โอ้ไฟโอ้โหไฟ นี่เราก็จอกเทศไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อนะยิ่ง ยิ่งทำยิ่งเพียวยิ่งเล็กเนาะโชกโชกอุ้ยปั๊ม อู จี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ โหโชก OHLINS กันล้มไฟสปอตไลท์ นี่
อืม
ปุกคลัตช์ ซี เอ็น ซี กันล้ม เอส ดับเบิลยู Motec โอ้ย ของแต่งโคตรเยอะมากมาย ดูข้างบนช่วงล่างเฮ้ยมัน มันมันมันเบาะอุ้ยเบาะพันธละ มันมันขี้ง่ายว่ะ
ขี่ง่ายเลย
เออ อุปงกระปุกคลัตช์แต่งโหชิวโห
ไปไม่ถูก
อืม เฮ้ยคือความรู้สึกคืนเพื่อนนะผมพูดให้เพื่อนๆฟังนะมันขี่ง่ายอ่ะมันไม่ได้แบบว่า ใหญ่โตแบบคล้ายๆแบบมัน control แบบ คือแบบมันง่ายแล้วอะคือแบบมันเบาอะดูดิเนี่ยคือรถมันแบบพันสองนะแต่แบบมันแบบ
หลายข้องเลย
ดิ เออ ดูดิดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ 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 ดูดิเห็นป่ะดูดิ ดูดิ ออกใหม่โคตรแพงแต่มือสองแซกรุ่นกินจัดไปสี่แสนเก้าหมื่นเฮ้ยสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอนะแต่งแบบนี้ของผมกินเพื่อน เพื่อนๆที่เคยลองพันสองนะไม่ว่าจะเป็นเอนดูโรพันสองสปอร์ตพันสองเอสนะมาเจอพันสองหกสิบเพื่อนๆขี่โคตรง่ายเพื่อนๆลองเลยแซกร่วมกินไฟได้คันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆฟังก็ เนิ่นนานมากนะหลายปีเลยเพราะออกผลิตออกมาหลายปีแล้วนะ แต่เราหามือสองสภาพดีๆแล้วก็ไม่น้อยๆแล้วก็ราคาถูกๆไม่ค่อยได้วันนี้แหละได้แล้วนะเพื่อนช้าไปหน่อยแต่ก็มานะโอเคนะเพื่อนๆนะศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สี่แซกรูปกินถ้าคุณอยากได้ให้ผม test รถมือสองยี่ห้อไหนก็ทักมาเลยกันผมพยายามจะหาให้นะและเขาบอกเลยว่าเอามาก็ต้องมาขายไม่ใช่มา test อย่างเดียวมา act ไปยืมเขามา act อะใครๆก็ทำได้แต่ซื้อมาแต่ซื้อมาขายอะต้องใช้เงินตัวเองสวัสดีครับ รถเก่าเยอะ